สวัสดีค่ะมาโคนี่ค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมชม บ้านเดี่ยวเดอะมาร์โคนี เรสเปคนะคะ แปลงที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นแปลงมุม แปลง เอ แปด ค่ะ แล้วก็ถัดไปด้านหน้า เป็นแปลง เอ เก้า นะคะ แปลง เอ แปด เนี่ยก็จะได้พื้นที่ สองด้านที่ติดถนนนะคะ คือแปลงนี้เลยค่ะ เอ แปด จุดเด่นนะคะก็คือกำแพงนะคะ สูงประมาณเกือบสองเมตรเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เทคานหนาเลยค่ะ แล้วก็ด้านบนที่เห็นเหล็กยื่นๆขึ้นมาเราเสียบเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นกำแพงเนี่ยไม่โยกแน่นอนนะคะ เทคานแล้วก็เสียบเหล็กเข้าไปนะคะ แล้วก็กำแพงสูง พื้นที่ตรงนี้ด้านหน้าที่เห็นนะคะ เป็นพื้นที่ในส่วนของถนนที่เราขยายออกมานะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเทคอนกรีตนะคะ เข้าไปชิดตัวกำแพงบ้านค่ะ ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยสภาพถนนที่เป็นคอนกรีตอ่ะจะกว้างอยู่ประมาณสี่เมตรนะคะ แล้วก็โครงการนะคะ ขยายเป็นหกค่ะ เดี๋ยวตอนสร้างบ้าน จุดด้านหน้าเสร็จนะคะ ก็จะเทคอนกรีตให้เต็มพื้นที่หกเมตรค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถจอดรถ ในบ้านได้สองคันนะคะ เดินรอบตัวบ้านได้ เป็นบ้านเดี่ยวทรงปัญญาค่ะ อันนั้นป้ายของเราก็ถูกนำไปใช้เป็น ที่บังฝนไปแล้วนะคะ รูปแบบบ้านตามป้ายที่เอียงๆอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ว่าตอนแรกป้ายจะติดอยู่บริเวณด้านหน้าก็กีดขวางการทำงานนะคะ ช่างก็ยกออก อันนี้ช่างก็กำลัง ตัดเหล็กแล้วก็งอเหล็กนะคะ เพื่อที่จะเทเอ็นค่ะ อันนี้ก็เข้าแบบนะคะ เข้าแบบเทเอ็นด้านบนค่ะ นี่ก็ทำงานท่ามกลาง ฝนนะคะ อีกหลังหนึ่งแปลง เอ แปด นะคะ ที่เห็นช่างสักยันต์ถอดเสื้อนะคะ อันนั้นก็ ทำฝ้าอยู่นะคะ ทำฝ้าภายนอกค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ เป็นแปลง เอ แปด ค่ะ หลังริมค่ะ ส่วนหลังนี้ค่ะ แปลง เอ เก้า ค่ะ พื้นที่ตัวตัวบ้านนะคะ ขนาดตัวบ้านเนี่ยเท่ากันทุกหลังนะคะ ความแตกต่างก็คือที่ดินค่ะ ที่ดินของแปลง เอ เก้า เนี่ยจะได้พื้นที่เยอะมากเกือบหกสิบตารางวานะคะ แล้วก็อยู่บริเวณด้านด้านหน้านะคะ ด้านหน้าถนน เพราะฉะนั้นพื้นที่ จัดสวนนั่งเล่นจอดรถนี่คือได้พื้นที่แบบเต็มๆเลยนะคะ หลังนี้ แปลง เอ เก้า ค่ะ นี่ก็ช่างขยันกันมากเลยฝนตกก็ทำ แปลงนี้นะคะ แปลง เอ เก้า เกือบ หกสิบ ตารางวาค่ะ แปลงนี้ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนมาบตาพุดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ที่อยากจะเข้าอยู่ประมาณช่วงเดือนถึงสองเดือนนี้นะคะ ก็แวะมาเยี่ยมชมที่ The Marconi Respect ได้นะคะ ขั้นตอนตอนนี้ก็ปูกระเบื้อง พื้นบ้านเสร็จแล้ว ห้องน้ำเสร็จแล้ว ทำฝ้าเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ช่างกระจก เข้าติดกระจกค่ะ พอติดกระจกเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มทำโครงหลังคาด้านหน้าบ้าน แล้วก็ลงสีไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวของกำแพงก็เทเอ็นละ เทเอ็นเสร็จก็ฉาบเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ พื้นโรงจอดรถของที่นี่เราเลือกเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ มีโรงจอดรถด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่างเขาทำในส่วนของตัวบ้านหลักเสร็จก่อน ก็จะมาทำหลังคาโรงจอดรถยื่นออกมาด้านหน้านะคะ หลังคาโรงจอดรถก็สามารถจอดรถได้สองคันค่ะ ตัวบ้านนะคะ เราใช้เป็นอิฐมวลเบานะคะ คิวคอน ที่เห็นอิฐบล็อกเนี่ยคือเราจะใช้เฉพาะตัวรั้วกำแพงเท่านั้นนะคะ สามห้องนอนค่ะ มีโรงจอดรถจอดได้สองคัน แล้วก็มีห้องโถง มีห้องนอนสามห้อง มีห้องน้ำสองห้อง แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวด้านนอกให้เป็นครัวไทยนะคะ พร้อมซิงค์พร้อมเคาน์เตอร์ แล้วก็ประตูเก็บของด้านล่างค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แปลงที่เห็นด้านหน้านี้แปลง เอ แปด นะคะ หลังริมติดถนนสองด้าน ส่วนด้านนี้แปลง เอ เก้า นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบ้านติดหน้าถนนหลัก ต้องการที่ดินเยอะๆนะคะ แปลงนี้เกือบ หกสิบ ตารางวา ในราคาที่แบบลูกค้าจับต้องได้ผ่อนประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่นี่ The Marconi Respect ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ